จ่าท่องนะโมดิ
เฮ้ย
ทำไมเจ๊ต้องถอนหายใจอย่างนั้นด้วย
เมื่อไหร่จะมีคนมาขอแต่งงานบ้างวะ
โอ้โหดูคลิปแข่งงานมากไปว่ะเจ๊ ดูแล้วอินเหรอ
แบบอยากมี moment แบบอุ้ย เซอร์ไพรส์อ่ะร้องไห้อ่ะ
ไอ้หยอ
เซ็งเครียดเซ็งเครียด
เครียดเครียดทำไมวะแค่คนแค่ผู้ชายมาขอแต่งงานเครียดทำไมวะ
อืม ไม่มีแบบไม่มี
เอา
moment แบบเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยมันต้องมี
แหวนเพชรสักสิบแหวนเพชรสักสิบกะรัตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เฮ้ยมันลงมาสองตี้ไม่เหรอวะ
มีหลายคนที่แบบตามผมมานานแล้วก็ไม่ค่อยได้พิมพ์คุย
เอ้ยจ๋าคุณแปดขอเพื่อน
I got
พิมพ์คุยกันได้
ขอเพื่อนตบไหม
supplies.
นะครับผมไม่กัดนะฮะ
เพื่อน
ทุกเพจเราอยู่กันเหมือนครอบครัวฮะ
เตียวเร็วเตียวเตียวเร็วเตียวนายชื่ออะไรวะเนี่ย
มีแต่สนิทสนิทกันทั้งนั้นฮะ ติงลิงติงลิงติงลิงติง
<laughs> จะอ่านว่าอะไรเนี่ยเตียวเร็วเตียว
อ่านได้เป็นภาษาดนตรี เขาเอาเป็นอาจจะเป็นคนจีนก็ได้เจ๊
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มีภาษาลิเกก็มา
เจได้สัตว์นะ
<laughs> แต่ไม่ใช่ภาษาเพลงอันนี้ลิเกแล้วเจ๊ บ่งบอกว่าเจ๊ดูลิเกบ่อยแล้วไม่รับกูด้วยนะอืม น่ายิงให้ไส้แตกจริงๆโอ้โหขี่รถไปชนบอท
ไม่หนุ่ม
บอกสิว่าเห็นบอท
พี่มีรถพี่มีคนมา
ยิงมาได้เจ๊
มาทำไงเออก็เจอวิ่งไปกัน
เออ
เออก็เจอวิ่งไปกัน
เออ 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 เออ
หัวเราะไอ้เหี้ย
เกลียดเสียงหัวเราะ
กูไม่แปลกใจว่าผู้ชายไม่มีใครมาขอ
ไม่ใช่จ่าว่าแล้วทำไมไม่พี่ไอไม่มาขอทีเลย
พี่ พี่เร็วพี่ พี่มันมาจากทางนี้พี่มันต้อง เพื่อนอยู่แถวนี้อย่างว่า
Watch out!
ใช่ไหมจ่า
คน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 
เจอแม่งเจอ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 
ล็อกไปดีสัตว์อย่ามาห้าวกับกู สองตัวพี่ อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ข้างบน เจ็บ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  โหมันจะตายแล้วจ้า
เจ๊จ่าเก็บกล่องอยู่นะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวดูยิงเอง จบ
อีเอ๋
ไงโหดชิบหายโว้
ไหนหัวเราะดิ
จ้าไอ้ ไอ้จ้า
แจก แอบไปเก็บกล่อง
จ่ายเหี้ยไม่ช่วยยิงเลยแต่ไม่เก็บของที่หาย
คนเรามันต้องแบ่งหน้าที่กันดีเดียวผม
โอ้ยตายแล้ว
เจ้เป็นคนจุดไฟเร็ว
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนจุดไฟ โอ้ย แค่ไหนก็ขับซะอย่างเงี้ย จ่าท่องนะโมดิ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โม
เดี๋ยวเอ้ย
โอ้
เนี่ย
พี่จะพูดทำไม
เออเนี่ย
จะพูดทำไมจะท่องทำไม
ไอ้เหี้ย อยู่นิ่งๆก็ดีอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย
พี่ต้องนะโม
นี่ข้างบนข้างบน มันบอกกันอยู่
อะไร
Enemies ahead!
ตายตัวเดียวตายตัวเดียว
พี่
สวย พี่คือฮีโร่พี่
พี่เหมียว
จงคารวะข้า
<laughs> โอ้โห
อะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่ได้สักตัว อะไรวะ
ไม่ได้ เกิน รถจอดตรงนี้
Watch out!
โอ้ขาดนัดเดียว
เห็นกี่ตัว
ไม่รู้ มันยิงใครไม่รู้ ผมเห็นตัวเดียวนะเมื่อกี้
โอเค จะฉีกไปยิงด้านหลังฮะ
มันรถออกพี่
ได้
เขาเจ็บ
จะหนีกูไปไหนล่ะมึงจะหนีกูไปไหนล่ะ มึงจะหนีกูไปไหนล่ะฮะ มึงจะเอาวะล่ะ มึงจะหนีกูไปไหนล่ะชน ที่กดดัน
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้้ย
เฮ้ยโอ ติ๋ม
ไอ้เหี้ย เป็นงานอยู่นะพี่มันเป็นงานอยู่นะ
เฮ้ยเจอเด็กเป็นงานเหรอวะ
เออ
ไปไป มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่หน้ารถอยู่หน้ารถเลย ไอ้ยายิงดิเพื่อนเออ เอาเลย อ้าวชิบหาย ยิงเลยเพื่อนยิง ยิง โอ้ย
กลิ่นชัยชนะมันหอมหวาน
ใช่พี่เขาเรียกว่าแห้ง
โอ้ อ่าห้าชั่วโมงเหรอแบบเงาอ่ะเงาอ่ะ
เดี๋ยวได้จากแชมป์ยังห้าชั่วโมง
โอ้
ไปได้อยู่พี่
สอง
พี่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 พูดอย่างนี้ก็
ฮัลโหล
เจ็ดเค
เกินไปฮัลโหลพี่ พี่ <laughs> พี่ก็พูดเกินไป
เออ
ถึงผมจะเฉาแต่ผมก็ต้องมีแชมป์บ้างพี่โอ้พี่ก็
พี่อะไรอ่ะ
โอ
เกินไป้แค่ห้าชั่วโมงอะพี่
แชมป์แบบอะไรแชมป์แบบสองคนละคิวอย่างเงี้ยเหรอ
แชมป์แบบติ่มๆ
ไม่ใช่พี่เขาเรียกว่าอะไรนะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรลองทฤษฎีเหรอพี่เหมียวพี่
เหมือนจะมีทางนี้ตี้นึงอะ
นี่ไงจอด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 ข้างหน้านี่พี่
ยิงฟรีสปอร์ต
เต็มเลย มัน
ปะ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 
พี่เหมียว
ขับรถออกขับรถออก ไปสวย
เดี๋ยววะนะ
ตี้เขาไปไหนวะ ที่ตี้ที่
ไม่เห็น
มีรถมาข้างหลัง
หลังหลัง เร็ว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 ยิงฟรีสปอร์ตนอนยิง
โอ้สเปซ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 
อ้าวเฮีย
โคตรอนาถ
โอ้โหนัดสุดท้าย
คน
จ๊ะเอ๋หืม
เนี่ยวิ่งอยู่แล้วแมว
จ๊ะเอ๋ หลังต้นไม้ก็มีพี่ตรง L ไน L ดอปอะ แม่งบักเนิน
เย่ ทุกเวลา
หลังต้นไม้อ่ะผมยิงไม่ได้
หิวเว้ยหิวเว้ย อย่า
ข้างล่างโดนไปสองเม็ด
หิวเว้ย อย่าห้ามกูอย่าห้ามกู
อ้อมขวาตะเมียวมีเฮ้ยตะเมียวมีตัวอ้อมขวาไปมีตัว
คิดถึงสีฟ้า
อ้อมขวาไปแล้ว
Watch out!
อย่าห้ามผมพี่พี่พี่อย่าห้ามผมพี่
ไปไปเลยไปตายก่อนเลยมันจะไปแล้วมันอยู่ต้นไม้
พี่อย่าห้ามผมพี่
โอ้ยดีนะครับ
คิดถึงสีฟ้าเวลาหิว
ผมเก่งวะพี่
ดีนะค้ำให้ไม่งั้นตายอย่างเครียด
โอ้ผมเก่งวะพี่
ไว้ หมด
โอเคเอาวะ
ผมหิวพี่
หมดแล้วเหรอ
ใจมันมาวะ
หมดแล้วใช่ไหม
สามตัว
ผมต้องรีบมายิงพี่เดี๋ยวไอ้เต้แม่งล้าผมพี่
เอาอีกแล้วเหรอ
อ๋อปืนติ่มที่แท้ทู
ตะเมียวตะเมียวมีมีอีกที่หนึ่งมาที่เดิมเลย
อีกที่ไหน ไหนพี่
ที่เดิมที่เดิมเดิมเดิม
พี่พี่พี่ปล่อยพี่ไหมพี่ปล่อยปล่อยปล่อยผมพี่พี่ปล่อยผมพี่ พี่พี่ชุบผมพี่
เอ้า เดี๋ยวเอียงวะ เที่ยววงมาแล้วด้วย
พี่ไอ้ไอ้เต้มันล้าผมวะพี่
เออ
มันไม่
เหลือ
ชุบไปแล้ว
วิ่งแล้วพี่แม่งโดนโดน
สองตัว
ชุบชุบไปแล้วตายวง
ชุบแล้ววะ เออชุบไปแล้วน็อกวงแน่
เฮ้ย
อ่านึกว่าชุบแม่ง
ไปอยู่ ไปอยู่ข้างหลังได้ไงวะ
อยู่ข้างหลัง
ฟลูอะไอพวกนั้นมันต้องมากันแบบฟลูฟลู อยู่ที่มันจะข้ามสะพานนี้หรอมันต้องข้ามสะพานนี้แหละมันไม่ข้ามสะพานนี้มันจะข้ามสะพานไหน มันวางลวดหนามไว้แล้วเพื่อน ยังไงมันก็ไปต่อไม่ได้เพื่อน มึงจะฟาร์มจน
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วพี่พี่มาแล้วพี่
มามาแล้วใช่ไหมโอเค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 
มาแล้วพี่ มันมันเช็คมันเช็คมันเช็คอยู่พี่มันเช็คอยู่
มันเช็คมันเช็คปล่อยมันผ่านมาแล้วเพื่อน
สองคันพี่สองคัน
เรามี spike เรามี spike trap อยู่เพื่อนปล่อยมันผ่านมาเพื่อน
สองคันพี่ สองคัน
มันจะรอมาพร้อมวงมาแล้ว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 
นี่มันเช็คพี่มันเช็คมันเช็ค
วงดิ่งตรงมาเลย ดิ่งตรงมาเลยดิ่งตรงมาเลยวะ เอามัน เออ เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเบรกแต่
พี่มันมีสองตัวนะ
ตายแล้วแต่แล้วสองตัวนี้ตายแล้วเหลือตัวทั้งหน้าสะพานฝั่งนู้นเลย
ผมขอผม
ไอ้เหี้ยมันขี่รถคว่ำเพื่อนยิงมันที่เพื่อน ยิงฟรีไม่ใช่เหรอ เออหมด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  บอกแล้วเดี๋ยวพวกมันต้องมา
มันเบรกหัวทิ่มเลยนะพี่
ภาวนาสวดภาวนาให้บ้านนี้มีปืน สวย ลูกซอง
อืมอนาถาเกมมิ่งเลยเพื่อนเอ้ย
อาณาถาเกมมิ่งว่ะ แม่งเอ้ยสามารถแม่งมีแต่ลูกซองยิบขาย นี่กูเป็นจอห์นวิกหรือไงวะ โอ้โห แต่
โอ้ย
ข้าจะมีปืน โอ้โหแล้วฟังเสียงปืนคนอื่นเขาอะ
โอ้โหได้ยินเสียงปืนแล้วไม่อยากเดินเลยว่ะเพื่อน
ยูซี่ก็ได้อะไรก็ได้ที่มันรัวได้ฮัลโหล
Marked a location. Watch out!
เรียบร้อยไอ้แบงค์อย่าค้างเข้าไป ลูกซองอูซี่เพื่อนยาวๆผมอะ
สวยๆเหมือนกันลูกซองอูซี่ <laughs> ปืนดีที่คุณต้องการ ไม่ต้องกลัว กูจัดให้งามๆ
เอาไปหนึ่งเม็ด
เอาไปสองเม็ด
สามเม็ด เพื่อนเพื่อนเพื่อนอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งยังไม่แตกอีกเม็ดหนึ่งยังไม่แตกเพิ่งขึ้นใจเย็นใจเย็น
เปิดเบอร์พอพอ นี่แน่เคาะจังเลยมึงรู้จักลูซี่กวาดเมืองเปล่า
นี่แน่ โธ่เอ้ย
บึ้ม
อย่าชักแม็กนะทีพีมึงอย่าชักแม็กนะยัดนะ
อย่านะมึงชักแม็กกูเอานะเฮ้ยมันชักแม็กแล้ว <laughs> ไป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 เราต้องไปแล้ว
นู่นนู่นนู่น นู่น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 ไอ้แบงค์ขึ้นรถไอ้แบงค์อ้าว
Watch out!
อย่ารอช้า
อย่ารอช้าเขาขอความช่วยเหลือมา
ได้เราอันตรพานเราจะพานแม่งทุกตี้แหละกูไม่มีปืน กูจะฟูกูจะฟูไฟนี้
เออกูจะฟูไฟนี่เฮ้ยโอ้ฟูอย่างเงี้ยฟู
กูจะฟูไฟนี้
ยังไงเพื่อนเอายังไงเพื่อน กูลงมาขนาดนี้
ทิม
มึงต้องทิมแล้วเพื่อนเพราะว่าปืนมึงยิงไกลกันไม่ได้มันต้องทิมแล้วเพื่อน
มองหน้ากูเหรอ
เออเพื่อนเพื่อนในรถเพื่อนมันอยู่ในรถ
มองหน้ากูเหรอมองหน้ากูเหรอ ยิงจากแก๊งกูเหรอ เฮ้ยทางรั้วข้างหน้าอีกตัวเพื่อน รั้วหน้ารั้วหน้ารั้วหน้า
เออ
หน้าเลย
กูจะฟูเอ้
อ่ะเธอเอ้ ยกูจะฟูไฟนี้
ย ถึงกูจะฟูแต่กูก็ไม่ทิ้งยูซี่
เฮ้ยเอดับเพื่อน เอดับเพื่อนเอดับเอดับเอดับ เอดับตรงนี้
นี่เฮ้ยพี่เพื่อนเพื่อนมีคนขอความช่วยเหลืออีกแล้วไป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 ลูกนี้ปล่อยมันเราไปเอาลูกหน้า
เฮ้ย เฮ้ยมาเป็นผมเพื่อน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 ผมขึ้นไม่ได้แล้ว
ไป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 เร็ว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 ไอ้พวกนี้มันต้องอยู่ที่สูง ไอ้
โอ้มันอยู่บ้านนู้นอยู่บ้านนู้นอยู่บ้านนู้น ฟังไปเคลียร์ทางนี้ก่อนเอาทางนี้ก่อน
รถพี่พี่พี่โดนรถโดนรถตัวหนึ่งพี่
ท้ายรถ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 
รถไถรถไถรถไถ
ตายพี่ตายพี่
รถไถตายนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ยมึงรู้จักจอวิ่งไปสัตว์
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ เราจะวนกลับให้เพื่อนเราจะวนกลับให้
หลองมึงเคยดูเปล่า
เออมึงเคย
คนมันก็
เออ เออ เอามันเพื่อนเอามันเพื่อน
เอ้ยใครโดดลงวะ
เอออย่าหิวเพื่อนอย่าหิว โอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้
โดดลงทำไม
ไม่ไม่ไม่เพื่อนจะโดนลากหมอไว้เพื่อนหมอไว้หมอไว้เพื่อนหมอไว้
แบงค์โดนยิงตรงไหนวะน่ะ
มันโดนยิงตรงไหนวะ ลงลงลงชุบเพื่อนคนนึงลงชุบเพื่อนคนนึง
เดี๋ยวผมลงเอง
มันอยู่ไหนวะ เพื่อนมีรถเข้ามาเพื่อนมีรถเข้ามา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  โอ้ยสเปรย์หน่อยสเปรย์หน่อยสเปรย์หน่อย อัดใส่รถอัดใส่รถไปโอ้โห
สอง
เพื่อนเน็ตไปเลยเน็ตไปหลังหินเน็ตไปหลังหิน
นะ เล่นหมดเพื่อน
เออไอ้เพื่อนโอ้ย smoke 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 หนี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 
หมด
โอ้โหเพื่อนมันขับมาทางนี้
จะแตกไปนี้
เออกูจะแตกไฟนี้
โอ้โห
เอ้า
โอ้ยโอ้ยแตกสอง โอ้ย
กูบอกแล้วอย่าดูหนังอาหลองเยอะไป
เพื่อน เหลือ เหลือเราสองคนละ
เออเอ้านี่ไง
เฮ้ยเหี้ยหลังมาโอ้ กูจะแตกไปนี้ เออไอ้เหี้ยมาไม่จบไม่สิ้นไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้งูอีลาแก้ว ไอ้งูหางกระดิ่ง